ถึงแล้วครับ เขาคูหาอำเภอรัตภูมิจังหวัดสงขลาของเราครับ เดี๋ยวเราจะขึ้นไปชมวิวด้านบนนะครับ ว่าจะสวยแค่ไหน นี่ก็จะเป็นบรรยากาศโดยรอบโอ้ยเหนื่อย ยังไม่ทันได้เดินละ จะเป็น แนวทางเดินขึ้นเขาครับทุกคน หัวใจเต้นแรงเลยครับทุกคน อะดรีนาลีนพุ่งพล่าน <laughs> เหงื่อแตกเลยครับ โอ้ทุกคน สูงมากครับถ้าเราจะขึ้นยังไงเนี่ยครับ โอ้สวัสดีครับรัตภูมิที่รัก สวัสดีครับ เขาคูหา นี่ครับ ไปอีกนิดเดียวครับเราก็จะถึงกันแล้ว ลุย โอเครับรื่นปลอดภัยดีครับ19 องศาเลยครับ <laughs> ลมแรงครับขาเคล็ดเลย <laughs> หมดจุดชมวิวคูหาใต้ครับแผนที่คูหาใต้ครับจุดเช็คอินต่างๆครับนี่เจ้าหน้าที่ก็จะเขียนไว้ในป้ายเลยครับนี่ คูหาสวรรค์ เซลฟี่กันสักหน่อย